สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ณอุบลนั่นเอง เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Allie and PENNY TH ด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวของแล้วก็บรรยากาศที่ณอุบลนั่นเอง โอ้มีเพลง เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับชมกันเลย ก็มีขนมต่างๆนะเยอะเลย นี่ทองม้วน อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย ที่หนูไม่ชอบของแบบโบราณนะ หนูก็ยังดูรู้สึก เอ้ยน่ากิน อุ้ยขนมเต็มเลย เจ้าสวนนี่ไม่ได้โฆษณานะทุกคน ยี่ห้อที่เป็น นี่ ทุกคนมีเยอะเลย นี่ห้าสิบอ๋อหกสิบ อ่านผิด นี่ทุกคนของคือเยอะมากอุ้ย อันนี้น่าจะไฮไลท์ไฮไลท์เด็ดนะทุกคน นี่เป็นก๋วยจั๊บอุบล นี่ มีเส้นก๋วยจั๊บมีพริกเผา มีกระเทียมเต็มเลย ทุกคน ก๋วยจั๊บคือเต็มเลย อันนี้คือก๋วยจั๊บยวนนะมั้ง แล้วก็นี้คืออะไรอ่ะ มันก็ก๋วยจั๊บเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง อ๋อ เส้นใหญ่ เข้าใจแล้ว เฮ้ย ผัดหมี่โคราช ผัดหมี่โคราช ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือเป็นยังไง แล้วก็มีผ้าขาวม้า ใช่ไหม ผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้ามั้ง ทุกคน ของคือเยอะมาก นี่นะคะทุกคนมีกิฟต์สวยๆด้วย เจ๋งมาก ไฮโซจริง อุ๊ยอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ แต่เสียดายเรามีแล้ว มีชุดแบบนี้ด้วย ชุด ชุดไอ้ที่ชุดที่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะ มีหมอนด้วย หมอน มีร่ม สามร้อยห้าสิบบาท มีแบบพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆเยอะเลย มีผ้าของฝากด้วย นี่ โอ้โห สุดยอด ทุกคนค่ะ นี่นะคะ คือโซนน้ำแข็งใสนะคะ ทุกคน น้ำแข็งใสคือแบบจัดเต็มมาก มีของเล่นด้วย Oh my gosh ของเล่น ทุกคนค่ะ เราไปโซนต่อไปเลยค่ะ ทุกคนมีโซนเด็กเล่นเยอะเลย มีดอกไม้ให้ชมด้วย ทุกคนมีโมบายด้วยโมบายของไทย กล้องอาจจะสั่นด้วยนะ เฮ้ย เห็นป้าทุกคนตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวเราไปเหยียบแป๊บนึงนะ โอ้ยทุกคน อย่าง Amazing ว่ะ มีตะข่ายด้วย เห็นปะ ตะข่ายนี่ มีต้นมะพร้าวด้วยอ่ะ เฮ้ย มันมีลูกด้วยอ่ะ เดี๋ยวซูมสุดเลย ทุกคนมีป้ายนะอุบลอีกแล้วนะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้นะคะคือโซนร้านอาหารนะคะทุกคน ทุกคนมีโซนสระน้ำด้วยอ่ะทุกคนเขียวแบบเขียวพาสเทลไปเลย นี่ทุกคนอันนี้คือโซนเขียวธรรมดานะ อันนี้คือต้นพายุนะคะทุกคน ทุกคนค่ะตรงนี้นะคะก็คือเป็นโซนณอุบลนะคะทุกคน มีต้นพายูนเหมือนเดิม พายูนพยูงดิ ขออภัยที่เรียกผิดนะคะ ตั้งแต่แรกก็เรียกผิดแล้ว เพราะว่าทีมงานเขาเตือนหนูอะค่ะ ทุกคนนี่คือโซนอุบลนะอุบลนะคะ ทุกคนค่ะนี่คือกังหันมา กังหันน้ำค่ะ ทุกคนถึงแล้วนะคะโซน ไอ้ไหนน่ะเอ่ออ๋อรถไฟนะคะ อันนี้คือโซนนะอุบลเอง เอ้ยแต่ก่อนเขาให้นั่งได้นะ แต่ตอนนี้เขาไม่ให้นั่งแล้วนะทุกคน ใช่ปะหรือว่าใช่นี้ มันน่าจะปีนไม่ได้ อ๋อเขาให้เดินนั่งตรงเนี้ย ทุกคน เราจำได้นะว่าแต่ก่อนมันมีชิงช้า แต่ตอนนี้เขาไม่ให้นั่งแล้วนะทุกคนเสียดายมาก เสียดายสุดๆเลย นี่นะทุกคนน้ำพุ นี่นะคะคือผลงานศิลปะนะคะของณ อุบล ทุกคนค่ะนี่นะคะเราได้แล้วนะที่เป็น ที่ตัวเรียกอะตื้อๆอะตอนที่มันได้ตอนที่เราได้อาหารแล้วอะทุกคน เราวันนี้เราสั่งคาโบนาร่านะคะ แล้วก็ น้องน้ำผึ้งมะนาวโซดา ทุกคนค่ะนี่นะคะคือ น้องชิงช้าเดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน นี่นะทุกคน เห็นปะ นี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งกันเลยเนาะ ทุกคนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอปิดกระเป๋าก่อน พี่คิดไม่ออก เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนขอขึ้นไปก่อน ทุกคนค่ะนี่นะคะ เราก็เริ่มเล่นส <laughs> ไม่ใช่สไลเดอร์ดิ ชิงช้าเนาะ ทุกคน ดึงมากกว่านี้ เอ้ย มีคน ช่วยผลักนั่นก็คือตนเอง เย้ <laughs> โอ้ยทำไมมันสั่นไม่เยอะเท่าตอนที่ไม่ถ่ายเนี่ย ถามจริง ไป เอ้ย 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 ใครก็ได้ช่วยมาผลักหน่อย
Five minutes later.
ทุกคนค่ะนี่นะคะคือสปาเกตตี้คาโบนาร่ากับผักไฮโดรโปนิกนะคะ แล้วก็นี่นะคะคือณ อุบล มันก็คือเป็นอะไรวะ อ๋อ น้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะทุกคน สภาพคือน่ากินมากเหลืองแฉด เอ้ย เหลืองฉ่ำเลย นี่นะคะทุกคนก็คือคาโบนาร่านะ คาโบนาร่า เดี๋ยวจะลองชิมนะคะทุกคน
Know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood ran out, don't wanna know one else. That's what I used to know. Reset my life after you go.
ทุกคนเส้นเขายาวเวอร์
And the wind blows like you had me so cold. Oh, oh, how did you not know? Since you left now, I'm starting to grow. Oh, oh, I want you to.
มีความแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ creamy ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ cheesy มันก็คือเป็นคาโบนาร่าที่รวมกันได้เป็นคาโบนาร่าได้เลย แล้วก็ส่วนแฮมนะคะก็นุ่มมาก นุ่มแบบเวอร์เลย ทุกคนส่วนเรามาชิมน้อง drink นี้กันเลย อืม ทุกคน มีความเปรี้ยวซ่า แล้วก็หวาน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นนำหวานนำเพราะว่าอาจจะยังไม่คนมั้งทุกคน อาจจะยังไม่คน คนไม่ได้ เอาเป็นว่าอันเนี้ยมันขมคอเลย เพราะว่าหนูอาจจะกินน้ำผึ้งเยอะไปมั้งทุกคน ที่จริงอ่ะ อร่อยนะทุกคน แต่แนะนำให้คนก่อน เปิดฝาแล้วก็คนก่อนทุกคนนะ เพราะว่าเขายังไม่ส่ง เขายังไม่คนไอ้ไอ้ตัวตัวน้ำผึ้งกับน้ำน้ำมะนาวอ่ะ เข้ากัน ก็เป็นว่าเดี๋ยวหนูขอไปกินก่อนนะคะทุกคน
Twenty minutes later.
ทุกคนค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปณอุบลวันนี้ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน